แบงค์ วงแคลชร่ายยาว เปลือยความรู้สึก 18 ข้อ เผยเรื่องราวในอดีตถึงปัจจุบัน เมื่อนักร้องชื่อดังอย่างแบงค์ ปรีดี บารมีอนันต์ครับหรือแบงค์ วงแคลช ได้โพสต์ไอจีส่วนตัวมีข้อความต่างๆ แบ่งเป็นข้อๆดังนี้ 1. ผมเขียนหนังสือมือซ้าย เตะบอลเท้าขวา 2. การเลี้ยงต้นไม้ทำให้ผมดำขึ้นตามธรรมชาติ 3. ผมในวันนี้แทบจะไม่มีความเกลียดใครใดๆเลย นอกจากเพลี้ยแป้งและศัตรูพืช 4. ความเรียบง่ายนั้นทำให้สบายใจอย่างมาก แต่ก็ต้องอยู่บนระเบียบด้วย 5. ผมหายจากอาการติดเหล้ามา1 ปีแล้ว และสามารถดื่มได้นานๆครั้ง และไม่มีทีท่าที่จะกลับไปติดอีก ตรงนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะ 6. เลิกสูบบุหรี่มาจะ2 ปีแล้ว ทำให้ผมร้องเพลงดีขึ้น 7. จากข้อที่ 6 ทำให้ผมไม่ป่วยเลยในปีนี้ 8. ผมยิ้มมากขึ้นเยอะเลย 9. ผมพูดคำหยาบน้อยลง ความเข้มแข็งอันสุภาพนั้นต่างหากที่สำคัญกว่า 10. ผมเคยผ่าตัดตาทั้งสองข้างตอนอายุ 6 ขวบ เนื่องจากผมดูทีวีไม่เหมือนเด็กคนอื่น คือการนอนหงายแล้วหันหัวไปทางทีวี เรารู้สึกไม่อยากเหมือนคนอื่น และได้มุมมองที่ต่างไป คือกลับด้านนั่นเอง ทำให้กล้ามเนื้อตาหย่อน เพราะทำงานกลับด้าน วันนี้ตาผมก็ยังไม่ปกติ 11. การอยู่บ้านนั่งฟังคุณย่าด่าตัวร้ายในละคร เป็นความบันเทิงอย่างหนึ่ง 12. ผมรักบ้านมากขึ้นหลายเท่าตัว 13. ทุกวันเกิดผมที่แฟนเพลงมักจะนำเค้กวันเกิดมาให้ ผมไม่เคยทานแม้แต่คำเดียว เพราะผมไม่ทาน บอกแล้วว่าผมไม่ทานก็ยังพยายามซื้อมาให้ เพราะไม่รู้จะซื้ออะไร อย่าเลยครับ เก็บเงินของท่านไว้ไปใช้จ่ายส่วนตัวของท่านจะดีกว่าครับ แต่ถ้าอยากจะซื้อมาให้ ก็ขอเป็นปลาร้า หรือกะปิสักกระปุก หรือส้มตำสักถุง ข้าวเหนียวสักห่อ ก็พอแล้วครับ แกงไตปลาล่าสุดซื้อมาให้ พอจบโชว์ผมยังทานได้จริง และยังบ่นด้วยซ้ำไปว่าทำไมถึงไม่มีแตงกวากับถั่วฝักยาวมาให้แกล้มด้วย ขอบคุณทุกคนมากนะ 14. กรอบรูปตุ๊กตาต่างๆ ไม่ต้องเสียเงินของท่านซื้อมา เพราะผมจำไม่ได้ว่าใครให้ แต่ในข้อ 13 ผมจะจำได้ว่า น้องคนนี้ให้อาหารนั่นนี่มาในจังหวัดนี้ อร่อยมากๆเลยนะ สุดท้ายตุ๊กตาทุกตัวจะไปอยู่ที่วัดสวนแก้ว เพราะผมไม่มีที่เก็บ ผมไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้นเลย แค่รักและฟังเพลงวงแคลชก็ดีมากเหลือเกินแล้ว 15. ผมมีแฟนเพลงที่ดีเหลือเกิน 16. ผมมีเพื่อนที่เยี่ยมคือวงแคลช 17. การเลี้ยงต้นไม้ทำให้ผมรู้จักดินน้ำลมไฟมากขึ้น 18. ผมค้นพบว่ายังมีอะไรอีกมากมายในตัวผมที่ผมเองก็ยังไม่รู้ได้ สีดำจะไม่เปลี่ยนเป็นสีขาว แต่ทว่าสีขาวอันบริสุทธิ์นั้นจะแปดเปื้อนได้ง่ายด้วยความก้าวร้าวและเกลียดชัง จนกลายเป็นสีเทาอันหม่นมัว จงใช้วุฒิปัญญาของท่าน ปกครองรักษาส่วนที่เป็นสีขาวของท่านนั้นไว้ให้จงดี วุฒิปัญญาทางคำพูดและการกระทำอันสง่างาม จะย้อนกลับมาปกป้องทุกท่านเสมอ มันอาจจะมาช้า แต่มันจะมา สู้ๆรักทุกคนนะ ทางนี้ครับแบงค์เกิดในวันที่ 20 ตุลาคม 2525 จึงมีเพื่อนและแฟนๆนะครับเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิดกันเป็นจำนวนมาก เรียกว่าเป็นการร่ายยาวเปลือยความรู้สึก 18 ข้อเล่าเรื่องราวในอดีตถึงปัจจุบันของหนุ่มแบงค์ วงแคลชกันครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ